สวัสดีครับเพื่อนๆ Aoo Run ครับ ตอนนี้มีชื่อว่า วิ่งหกสิบโลให้เป็นขนม นี่ อย่างนี้ครับคำว่าวิ่งระยะโน้นระยะนี้ให้เป็นขนมเนี่ย ผมแทบไม่เคยใช้เลยนะครับ จะมีก็คือตอนวิ่งฟูบ่อยๆ ติดๆกัน ผมจะเรียกเล่นๆว่า กินขนมถ้วยฟู ถ้วยฟูอย่างเงี้ย เล่นๆเล่นๆ สาเหตุที่ผมไม่ค่อยชอบเรียกว่า วิ่งให้เป็นขนม เพราะว่าหนึ่งขนมมันกินบ่อยไม่ดี มันหวาน เดี๋ยวติดคอ <laughs> เราไม่อยากพูดแบบนั้น เพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าการวิ่งทุกระยะมันยากหมดแหละครับ ถ้าจะวิ่งให้ดีอะครับ นะครับ เอาล่ะ แต่ทำไมตอนนี้จะมาเรียกว่าวิ่งหกสิบโลให้เป็นขนม เพราะงี้ครับ เพื่อนจับแง่คิดผมดีๆนะครับ <laughs> ผมเหลืออีกหกสิบโลจะครบ จะครบพันหนึ่งครับนะฮะ เก็บระยะร้อยวันพันโล ผมเหลืออีกหกสิบโล ผมเลยคิดว่า เอ๊ะ ไอตอนเราเหลือร้อยกว่าโล เราก็คิดแบบหนึ่งนะว่าเราจะวิ่งฮาฟห้าครั้งหกครั้ง อ่ะ ตอนนั้นก็คิดแบบนึง พอตอนนี้เหลือหกสิบโลอ่ะ เอ๊ะ หรือว่าวิ่งแม่งทีเดียวเลยวะ หล่อๆ จบหล่อๆไปเลย ไหนๆร้อยวันมานี้ก็วิ่งเอาวิ่งอัลต้าเป็นหลักอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าจะวิ่งครั้งเดียวให้จบ เราจะวิ่งให้เป็นขนมคือยังไง คืองี้ครับ อดปากไว้ครับ อดปากอดท้องไว้กินขนมครับ แบบนี้ครับ ไม่กินบ่อยครับ นี่ ถ้าเราจะกินขนม เราอยากกินขนมหวานๆ เราอยากกินบ่อย กินเพื่อกินเพื่ออะไรอะ นานๆกินทีอย่างนั้นน่ะ เออ กินเพื่อรับรู้รสชาติมันแต่อย่าติดอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมอยากอดปากไว้กินหกสิบโล ผมก็ควรหยุดวิ่งครับ <laughs> วันสองวันนี้ผมควรไม่วิ่งครับ เพื่อที่ว่า อ่ะ อีกสักสองสามวันสี่ห้าวันค่อยวิ่งแม่งทีเดียวเลยหกสิบโล นี่ เพื่อนไม่งงนะ แบบนี้จึงจะเรียกว่าวิ่งหกสิบโลเป็นขนมครับ ก็คืออดปากอดท้อง เก็บน้ำลาย เก็บความอยากไว้วิ่งครั้งเดียวนั่นแหละครับ แบบนี้จึงจะเป็นในแง่ว่าวิ่งให้เป็นขนมอย่างที่ผมคิดนะครับ แค่นี้เองครับ สวัสดีครับ